Copper
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดี พบกับSEAYAอีกแล้ว
วันนี้เรามากันที่
Copper Buffet
เย้วันนี้เราจองมาในแพ็กเกจอะไรครับ
999 ค่ะ
อ๋อเลขดีด้วย
แล้วเขามี 36 เมนูใหม่ในช่วงนี้ด้วยนะ เขาเริ่มเรียกแล้วหรือเปล่า
นั่นนะสิ เราไปต่อคิวกันก่อน
ไป
ไป
เตรียมพร้อมไปกินกับพวกเราเย้
ตอนนี้เดินไปเข้าร้านแล้วครับกับแก๊งของเรา ก็จะมีวัดอุณหภูมินะฮะ
ดูอันนี้ของ signature ที่ทุกคนพูดถึง
ท่านเข้ามาด้านในครบถ้วนเรียบร้อยหรือว่าเครื่องดื่มเล็กน้อยนะครับแบบนี้ที่ชอบแต่เดี๋ยวรับรองเลยว่าถ้าของ
อร่อยมาก เริ่มเลยนะ ดูแพ็คอย่างนี้มาให้อลังการเลย มีช้อนจัดเต็มทุกแบบ
Copper Buffet นะครับด้วยกัน2รูปแบบนะครับออเดอร์นะครับและรอรับเมนูอาหารได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับจุดของซุปเห็ดจุดของกุ้งแม่น้ำย่างกุ้ง
ลองซุปก่อนนะ ร้อนๆ อุ้ย อร่อยมากมันเป็นครีมทรัฟเฟิลมันไม่ได้แรงมาก
ด้านหน้าจะค่อนข้างรวดเร็วด้วยเพราะเรามีเจ้าหน้าที่
ระวัง
อยู่เคาน์เตอร์นะครับหมายเลข
ระวัง ครัวซอง กรอบเนาะครัวซองอ่ะ ลอง dip เห็นเขาทำกัน
การสั่งอาหารโดยการแจ้งหมายเลขโต๊ะนะครับอยู่3จุดนะครับจุดด้านหน้าสเต็กด้านหน้าสปาเกตตี้และด้านหน้าโซนและเดี๋ยวอีกสักครู่นะครับเราจะเปิดจุดสั่งอาหารที่ของเจ้าหน้าที่ขอสักครู่เดียวนะครับเพื่อช่วยลดความของ
นี่ หนูไม่ทำรู้เขามีน้ำแล้ว
อันนี้อะไรนะ
ลูกค้าช่วยให้ลูกค้าสั่ง
อันนี้ชานมไต้หวัน
ชานมไต้หวัน
อาหารได้อย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับเปิด
อันนี้ชาเขียวมะลิ
ตอนนี้มาเอาน้ำกันนะครับ
แก้วเอามาจากโต๊ะ
เขาจะมีแก้วให้ใส่ ชานมไต้หวันชาเขียวมะลิฟุตฟัต
เราหยิบแก้วออกไปเขาก็ฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์ทุกแก้วเลยเพราะว่ามันมีไฟ
เป็นไงบ้างชานมไต้หวัน
นุ่มนัวเนาะ อร่อย
ครับ
พ่อกับเมนูหอยแบบดิบๆครั้งแรกดูซิว่าจะเป็นยังไง มันดูน่ากิน เริ่มแล้ว
หอยต้น
เธอเอาอะไร
เอาสเต็กเนื้อวากิวสเต็กเนื้อครับอ๋อให้ซีชิมก่อน
เราสั่งเป็นแบบมีเดียม อุ้ยน่ากินมากอ่ะเขาจัดจานได้แบบดูไม่ใช่บุฟเฟ่ต์นะเนาะ คุ้ม
ไม่อันนั้นเรากิน เนื้อตุ๋น
ทำไมทำหน้าแบบนั้นอ่ะ
เนื้อมันหอมมาก หอมมาก อ่ะใส่ไปแล้วกิน กินแบบไม่จิ้มอะไรก่อน หน้าแบบเป็นไง
มันไม่มีกลิ่นเนื้อ
เออมันไม่มีกลิ่นเนื้อเลยถ้าสมมติว่าเป็นคนแบบซีที่กินเนื้อได้เฉพาะเนื้อดีๆอ่ะอันเนี้ยคือกินได้ นี่
เขาทำในชีสวิวนะ เป็น Parmigiano Reggiano
อ๋ออุ้ย ไอ้ยา
หอมมาก อันนี้ต้องลอง
ไป ขโมยซันมาลอง อืม อร่อย อันนี้อกเป็ด เขาก็จัด portion มาเล็ก
อกเป็ดอะไรไม่รู้ส้มราดส้มอะไรสักอย่างหนึ่ง
ๆอ๋ออันนี้ส้มป่ะ
อ่า ไงบ้าง
อร่อยรสชาติแบบที่ไม่ค่อยได้กินอ่ะ ซอสส้มอร่อยอ่ะ
มาต่อกันที่หอยแมลงภู่ครับ
พ่อบอกว่าหอยแมลงภู่อร่อยนะจ๊ะ
จิ้ม
ตั้งแต่พ่อกินมายังไม่มีอะไรไม่อร่อย
เออสุดยอดอ่ะ
อร่อยเนาะ น้ำจิ้มเขาอร่อย
อุ๊ย หอม ซูชิเนื้อวากิว ข้างในมันมีอุ้ยข้าวเหนียวเล็ก
ข้าวนิดนึง
ข้าวเหนียวเล็กมาก
ข้าวปั้น
อันนี้ต้องกินเข้าไปคำเดียวเลยเหรอ อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย ได้ปะ
ได้
ได้ได้ได้อ่ะ
ถ้ายัดเข้าปากได้
โอ้ใหญ่อยู่นะคะ
เฮ้ยได้
ไว้ปาก
ไม่ใช่กินคำเดียวแล้วค่อยๆเข้าไป
ไงบ้างไงบ้างพูดไม่ได้
หอมหอม เนื้อหอม
เขาเด่นตรงหอมอ่ะ
อืม
ค่อยๆซูดเข้าไปเหมือนเส้น
อืมเป็นไง
อันนี้ยำเนื้อครับไม่ได้สั่งครับแต่เป็นคนนี้ครับสั่ง
คนที่สั่งคืออะไรคือคนที่ไม่กินเนื้อ
สั่งมาเผื่อ
นุ่มอันนี้นุ่ม
หอม
คือที่นี่เนื้อเขาไม่คาวเลยเนาะ ทุกเมนูอ่ะปกติเป็นคนที่ไม่ค่อยกินเนื้อถ้ามันไม่ดีพอแต่วันนี้กินเนื้อมา3 เมนูแล้วดีหมดเลย
เฮ้ย
อุ๊ยกลิ่นยำมัน
ยำเนื้อออส
ดีเนาะ
เตรเลียหรืออะไร
ตาทำไมตาโตทุกเมนูอะ
คือน้ำยำก็อร่อยแล้วเนื้อหอมมาก
หอม
ระเบิดอ่ะ
อ้อแค่ไหนอ่ะ
คือแบบเนี้ย
ต่อไปเราเรียกว่าเมนูตาโตนะ
Copper ตาโต จาจิอะไรส้มๆไม่รู้แม่สั่งมาเอามะม่วง
เออ
ใช่มะม่วง
ไงบ้าง
เนื้อปลาแน่นเนาะ
ปลาใช้ได้อันนั้นเป็นมะม่วงเหรอ
อร่อย ไม่รู้อะไรอ่ะ แต่อร่อยนะ
ปลาฮามาจิแล้วก็อะไรไม่รู้ชื่อมันยาวมากแต่ว่าสั่งเขา BDF เขามีป้ายให้ กินไปอีกอันหนึ่ง
หนาเหมือนกันนะเนี่ย สปาเกตตี้ scallop สักอย่างอ่ะ อุ้ย scallop น่ากินมากอ่ะ
อยากชิมอ่ะ
เอาคนละครึ่งเนาะเนี่ย พี่ยะบอกไว้ก่อนว่าอยากกินทั้งคำนะครับ
เหมือนเมื่อกี้จะยกมาทั้งคำแล้ว
ใช่ใช่ใช่ตั้งใจอย่างนั้นเลยไม่เหลือไว้ให้คุณสามีเลย หอครับ
เป็นไงบ้าง
กลิ่นมันเหมือนซุปทรัฟเฟิลอะแต่ว่ามันเหนียวเหนียวครีมครีม creamy กว่า อร่อย หอยเชลล์เนยกระเทียม ขอดมก่อน
ว้าว
กลิ่นเขาดีทุกเมนูเลยแค่กลิ่นก็ดีมากแล้วอะ หอมเนยหอมกระเทียม อันนี้คืออะไรแม่ปลาซอส lemon dill อะไรสักอย่างนะ
ปลากระพง
อุ้ยแม่เขายังไม่ได้กินเลยนะเราแย่งแม่มาก่อน เมื่อกี้ถามพ่อเป็นไงพ่อแบบ
ซอสแบบ
ชอบซอสแบบเนี้ยพูดอร่อยอร่อย เค็มนิดนึงแต่ว่าอร่อยปลากรอบมาก ซอสมันจะเป็นซอสครีมแล้วก็เลมอนอ่ะ อันนี้ปลาไหล อันนี้เฉยๆ
เฉยๆฮะ
ชื่อร้าน Copper
ได้แต่ค่า
ผัดไทยปูนิ่ม
ก็หอมอยู่นะแต่ว่าไม่ได้แบบว้าวมาก
ไม่ได้ว้าวอ่ะ
อร่อยอ่ะอันเนี้ยชาเขียวมะลิ เอาแต่เส้นอย่างเดียวกับน้ำ
ทริคของพวกเราที่จะทานให้หมดนะครับก็คือสั่งมา1 ต่อ 2นะครับ
หอมนะเปรี้ยวๆ
ให้อะไรอ่ะ
เขาบอกว่าแม่ว่าแม่เราไม่ค่อยกินอะไรแต่สั่งมารัวๆเลยจ้า
<laughs>
ส่วนพ่อตอนก่อนมาบอกว่าพ่อกินบุฟเฟ่ไม่ไหวหรอกไม่คุ้มมาถึงบอกว่าอะไรคุ้มนะ
ผมเรา
ที่นี่ 1,000 ก็คุ้มนี่ ก่อนที่เราจะอิ่มไปมากกว่านี้เราไปก๋วยเตี๋ยวเนื้อค่ะ เนื้อออสเตรเลียนวากิวไม่เอาเส้นได้ไหมอ๋อเกาเหลาเส้น
ดู
วิ
เฮ้ยมี2ชิ้น 2ชิ้น
เอ อ
ก็ใจดีอยู่
เอาใจดีอยู่คือมันเป็นบุฟเฟ่ต์
โหดูมันไหล
<laughs> หน้าดูแบบมีความสุขมากอ่ะ
มองข้างล่างแล้วตอนนี้
เออ
โอ้โห
<laughs> ชิมน้ำก่อนชิมน้ำก่อน น้ำเจ้มจ้นนะ อืม นุ่มมาก อร่อยอร่อย station ของหวาน
แม่ กินได้เลยครับ
วอฟเฟิลปลาคาราเมล กลับมาเหลือเท่านี้แล้วแต่ทุกคนบอกอร่อยมาก
มันจะขมแล้วก็ตัดเปรี้ยวของอันนี้ อ่ะทำไมเบลอว่ารักแถบ โฟมันก็จะมีชิ้นเดียวแล้วก็มันจะมีมะพร้าว
มะพร้าว
อร่อยนะมันหอมเทียนอบ ไม่มะพร้าวอร่อยอร่อย
แม้แต่ผลไม้พ่อยังบอกว่าอร่อย อร่อยหมดแม้แต่สับปะรดกับแตงโมธรรมดาธรรมดาอันนี้สุดยอดแม่
ตอนนี้เหลือ9นาทีครับ
หลายอย่างต้องรีบสั่งนะตะกี้ไปสั่งยำเนื้อเหลือ15 นาทีเขาบอกทำไม่ทัน
นี่คือผู้เข้าชิง2คนสุดท้ายนะครับ
ยังคงกินต่อไป5 นาทีสุดท้าย กลับมาที่ทุบทัฟเฟิลอีกแล้วถามทุกคนอันนี้เป็นยังไงบ้าง
ดีมาก ดีกระเท
สวัสดีแม่ได้ออกทีวีแล้ว
เป็นไงวันนี้
สุดท้ายเจ๊บอก
อร่อยมากพ่อบอก
โอ้ยอร่อยผิดคาดนะคะ
ต้องมาต้องมา
แม่บอกต้องมาเลย
คือแม่บอกว่าแม่คงกินอะไรไม่ค่อยได้หรอกเดี๋ยวกินแต่ขนมหวานแต่สั่งยับเลยถ้าใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะ
เซีย
SEAYA แล้วเจอกัน
อิ่มมาก
สำหรับวิธีการจอง Copper Buffet นะคะ เราสามารถกด add ไลน์ @copperbuffet เข้าไปได้เลยค่ะ พอ add ไลน์เข้ามาแล้วนะคะ เราสามารถมากดดูเมนู ดูโปรโมชั่น และก็สามารถจองผ่านตรงนี้ได้เลยนะคะ โดยกดว่าเราจะจองจำนวนเป็นเลขคู่หรือเลขคี่นะคะ อย่างพวกเรา 6 คน เราจะจองเป็นเลขคู่เนาะ ก็กดตรงนี้ มันก็จะเข้าไปในเว็บของ Hungry Hub นะคะ บุฟเฟ่ที่พวกเราจองไปจะเป็น Copper Buffet 999 บวกบวก รวมเป็นราคาสุทธิ 1,176 บาทค่ะ สามารถกดจองโต๊ะตรงนี้ได้เลย เขาจะให้ระบุจำนวนคนก่อนนะคะ กดถัดไปค่ะ ในหน้านี้นะคะ ถ้าเป็นสีแดงคือเต็มแล้ว ส่วนสีเขียวยังเหลือที่อยู่ค่ะ จะเป็นการจองรอบล่วงหน้าทุกๆ ครึ่งเดือนนะคะ add ไลน์ไว้จะมีบอกว่าแต่ละรอบเปิดจองเมื่อไหร่ค่ะ สมมติว่าเราจะจองวันที่ 22 ก็กดแล้วก็เลือกเวลาได้เลยนะคะ ตรงสีเขียวเนี่ยจะเป็นเวลาที่ยัง available อยู่นะคะ ส่วนตรงสีเทาๆ 10 โมงเที่ยงครึ่งอะไรเงี้ยคือเต็มแล้ว สมมติเราจะไปเที่ยง ตรงนี้เขาก็จะให้กดเลือกแพ็กเกจอีกทีนะคะ ก็กดเป็นตัว 999 และหน้านี้ค่ะ เขาจะให้ใส่ชื่อเบอร์โทร อีเมล แล้วก็คำขอพิเศษนะคะ ตรงนี้เนี่ยเขาจะสรุปวันที่และเวลาที่เราจองค่ะ รวมถึงบอกยอดเงินทั้งหมดนะคะ ก็คือ 7,056 บาทเนาะ เราจะต้องจ่ายเลยชำระล่วงหน้า 50%ค่ะ และเดี๋ยวจะไปจ่ายอีกทีที่ร้านอีกครึ่งหนึ่งนะคะ โดยตอนจ่ายที่ร้านเนี่ยเขาจะมาเรียกเก็บเงินประมาณ 1 ชั่วโมงหลังจากที่รับประทานอาหารไปแล้วค่ะ อย่างซีไปตอนรอบ 10 โมงเขาจะมาเก็บประมาณ 11 โมงนะคะ สามารถจ่ายได้ทั้งบัตรเดบิตเครดิตแล้วก็ QR code นะคะ กดจ่ายเงินเราจะได้รับอีเมลกลับมาค่ะ และเราใช้อีเมลนั้นในการไปรับเลขโต๊ะค่ะ
อันนี้ต้องใช้โค้ดใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
ก็มี QR ให้ด้วย
มาถึงแล้วให้นำอีเมลไปรับเลขโต๊ะ เคาน์เตอร์รับเลขโต๊ะจะอยู่ตรงต้นแถวของคิวนะคะ ส่วนแถวที่เรานั่งอยู่คือคิวต่อเพื่อรอเข้าร้านค่ะ พอร้านเปิดเขาจะเรียกให้เข้าเรียงตามคิวนี้ แต่พอเข้าไปในตัวร้านเราก็จะมีโต๊ะของเราอยู่แล้วตามเลขโต๊ะที่เราได้มาค่ะ Copper Buffet อยู่ที่ The Sense ปิ่นเกล้าชั้น 2 นะคะ ถ้าเพื่อนๆขับรถมาสามารถนำรถมาจอดที่ตึกนี้ได้เลยค่ะ การสั่งอาหารที่ Copper Buffet มี 2 รูปแบบนะคะ คือสั่งและรับอาหารที่จุดสั่งเลย เช่นซุปทรัฟเฟิล ของทอด กุ้งแม่น้ำ
สั่งอาหารจะเป็นจุดที่เขียนว่าจุดสั่งอาหาร
และอีกรูปแบบหนึ่งคือสั่งและแจ้งหมายเลขโต๊ะที่จุดสั่งอาหาร จะเป็นเมนูอาหารที่ต้องปรุงสดใหม่จานต่อจานค่ะ ที่ทุกเคาน์เตอร์จะมีรูปเมนูให้ดูนะคะ เราแค่แจ้งเลขโต๊ะและบอกเมนูที่ต้องการได้เลยค่ะ ใช้เวลาไม่เกิน 20-25 นาทีอาหารก็มาเสิร์ฟถึงที่โต๊ะเลยค่ะ แนะนำว่าไม่ต้องสั่งทีละเยอะๆนะคะ เดี๋ยวจะกินไม่ทันค่ะ เมนูที่เนี่ยมีเยอะมากๆ ถ้ามาครั้งแรกแนะนำให้แชร์กันจะได้ลองหลากหลายค่ะ เมนูเยอะขนาดนี้เพื่อนๆมาครั้งแรกอาจจะเลือกไม่ถูก พวกเราเลยสรุปรวมของเด็ดที่พลาดไม่ได้ก่อนท้องจะอิ่มมาให้เพื่อนๆกันค่ะ เริ่มต้นด้วยซุปทรัฟเฟิลและครัวซอง ต่อด้วยสเต็กเนื้อวากิว ซูชิเนื้อวากิว และก๋วยเตี๋ยวเรือเนื้อออสเตรเลียนวากิว ชีสวิลพาสต้า หอยนางรมหอยแมลงภู่ น้ำจิ้มเด็ดมาก ส่วนขนมหวานต้องยกให้ช็อกโกแลตลาวา พานาคอตต้า coffee cream คาราเมล และขนมโค ส่วน 36 เมนูใหม่ที่มีถึง 31 กรกฎาคมนี้เท่านั้น ที่เด็ดที่สุดขอยกให้ยำเนื้อวากิวออสเตรเลีย เฟตตูชินี่หอยเชลล์ซอสครีมทรัฟเฟิล สเต็กปลากระพงซอสเลมอนดิล และหอยเชลล์อบเนยกระเทียม สุดท้ายนี้หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆที่กำลังเล็ง Copper Buffet เอาไว้นะคะ และถ้าใครมีเมนูอื่นๆเด็ดๆ หรือเทคนิคที่แนะนำสามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะ SEAYA แล้วเจอกัน บ๊ายบาย